เอาแล้วครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่ใน map ของ Hero Battleground นะครับผมมันเป็น map ของ Hero Academia นั่นเองนะครับผมนะ map นี้บอกเลยว่าแม่งโคตรสดก็มีหลายๆคนนะผมบอกว่าให้ลองมาเล่น map นี้ดูนะผมนะก็ซึ่งผมได้ลองมาเล่นแล้วนะครับก็บอกเลยว่าใช้ได้อยู่นะ movement อาจจะงงๆหน่อยเพราะว่าเราก็เพิ่งเข้ามาเล่นอะนะแต่ก็เปิดมาด้วยสิบ kill ด้วยการเริ่มต้นอะโคตรเท่เลยซึ่งตอนนี้ที่ผมเล่นอยู่น่าจะเป็นตัวของมิโดริยะนะเดี๋ยวเราต้องไปลองเล่นกับคนเล่นเลยดีกว่าหาใครดีที่มันแบบพอจะเดียวๆกับเราได้ถ้าไม่มีเราก็จะแจมเลยละกัน อืม แจมเลย เปียง ไม่รู้ครับผม ไปทรงมั่วแล้วตอนนี้ <laughs> มีมี step มาจาก Saitama Battlegrounds ก็ไม่น่ายากนะผม หนึ่งสอง อ้าวเดี่ยงซะแล้ว น่าจะเป็นตัวของมิโดตอนนี้ที่เราเล่นอยู่อะ skill แม่งเป็นดิโลเอ้ยมิโดริยะเลยเว้ย ถ้า skill แบบดีดนงดีดนิ้วอะ skill one for all อะไรพวกนี้เออจำผมไม่ได้ดูนานแล้วจริงแต่ไปไหนละพี่ผมขอใช้ skill หน่อย อืม The West Smash เมื่อกี้แม่งโคตรเท่อุ้ย Retro Smash เออส่วนใหญ่มันเป็นท่า Smash หมดเลยว่ะที่เบริยะไม่ชอบพูดนะแต่มันมุมมันแม่งยิ่งกว่า Saitama ผมว่านะมันถอยหลังมันถอยได้ไวกว่าวะผมก็งงเหมือนกัน แบบไม่เป็นไรเอาเท่าที่เราเล่นได้ อืมอืมอืม โดดทุบ เออเหมือนอยู่ หนึ่งสอง skill สี่เลย เอี้ยง เฮ้ยโอ้โหตัวละปิวเลยว่ะเออต้อง movement อย่างนี้ดิ smooth smooth อะผมชอบ
สวัสดีครับ
ไอ้หนูมาเหรอวะแล้วมันมาไงล่ะแล้วมันมาตอนกูอัดคลิปอย่างนี้กูใส่มันเลยยาฮูอ่ะ <laughs> ไปไหนไรดู ฮึบ อุ้ยไอ้ดูมัน combo กู อยากไอ้น้อง combo พี่เออ <laughs> จะไปไหน ไอรันเดอร์ครับจะไปไหน มาดีดิ มาให้ infinity แบบร้อยเปอร์เซ็นต์หน่อยน้องยูฮูโดนใครโดนโดนจุดพูดได้สุดยอดละ เอามาเนี่ยคนเดียว โอ้ ลาก่อนได้น้อง ตายยังไม่ได้เรียบร้อยเดียงไอ้หนูแม่งเดียง ไปไหนได้หนูอุ้ยโอ้โหโคตรแรง แรงจัดหนึ่งสองสามเตียง เฮ้ยแย่แล้ว ไอ้นู้นมาแล้วว่ะดิโรบิยะมันมาแล้วอุ้ยไปแล้วจู้ มันมามามาเรื่อยๆเลยดูดิที่คนน่ากลัวหนังเฮโร่วะ ที่ หลบหลบหลบ เฮ้ยไม่โดนนะน้อง โตสวนไปดิ อืมอ่ะ อุ้ยหูตายวะเกือบตายหูครึ่งหลอด skill อะไรวะโคตรแรง <laughs> เฮ้ยกันมาแล้ว มาแล้ว เอากระโดดเรียบร้อย infinity ร้อยเปอร์เซ็นต์เอาก็จะหยิบมาต้นไม้ว่าต้องฟอกโอ้ อย่าละ โอ้โห ตายอย่างงี้ โอ้โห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  รอดได้ยังไงวะกูถามจริง <laughs> เลือดแดงก่ำไอ้น้องไอ้คิดว่าตายไปแล้วยังอยู่ ไอ้นี่ยังรู้เรายังรอดอยู่เห็นแล้วคือจะเอาเลย เลยน้อง เฮ้ยเฮ้ย แล้วรู้ว่าจะตายมันก็เอาใหญ่ อืไม่ติด <laughs> ไปแล้วจื้อ วิ่งไงเลยนี่อย่างงี้ ดับเบิลยู พอไม่แก้ตายแล้วมันจะวิ่ง skill วิ่งไปเหรอ วิ่งแบบบุญแบบไมเคิลแจ็คสัน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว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 น้อง อืมตาย อืมไม่โดนเอ้ย ไอ้นี่มันเล่นเป็นแล้วไอ้นี่มันเล่นเป็นแล้วมันน่ากลัวแล้วมันน่ากลัวแล้วจริง อุ้ยโอ้โหเมื่อกี้ใช้ skill สี่แล้วนะโดนขัดก่อน มาแล้วเพลงขึ้นแล้วเพลงขึ้นแล้ว เป็นไม่ได้เลยน้องเพลงมันขึ้นแล้วนะน้อง เอ้า <laughs> มันได้แมงปอที่ไหนวะเนี่ย โอ้โหอะไรกันด้วยด้วยแมงปอที่ไหนไม่รู้นะว่าต้องฟัง อ๋อเชียร์มันใช้เหมือนกัน แล้วแต่ดูแต่ ขอให้โชคดีได้หนุ่ม อืม
Surprise, motherfucker.
สวัสดีครับสุดหล่อ
ไม่ได้เก่ง
อะไรนะ
ไม่ได้เก่ง
นี่ไง จูดาจูดาโอตึ๊ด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 โตโอจูดาเด
ไม่ได้เก่งอะไรเลย
อะไร อะไรนะอะไรนะอะไรนะ นี่พี่เอง เอ้ย นี่พี่เองนี่พี่เอง นี่พี่กล้วยเอง จับได้หรือเปล่า
จำได้ ไอ้น้อง
เจอ
เตี้ย
เจอจูดา
นะ
อุ้ยอุ้ย
อืม
อะไร เฮ้ยโอ้โห
อื มไม่ได้เก่งไม่ได้เก่ง
อย่าไปตายยังมีลมหายใจนาง
เออ
อืม
อุ้ยว้ายที่หมาแล้ว
เอาเออโอ้จูดาเด มึงหลบได้ไงวะ
อุ้ยอุ้ย
เจ้าเออ
ช่วยกูดิช่วยกู
เอาใครมาเอาใครมาช่วยมาเดี๋ยวใครมา ฮึบโอ้จูดาเด
เตียล่ะ
อะไรนาง ฮึบ เฮ้ยเอาชิบหายเอาได้อยู่
อืมอุ้ยอุ้ย
อะไรเหรอ
ยังก่อนไอ้น้อง
อะไรนะ
ยังก่อนไอ้น้อง ยังก่อน
อะไร
นะ
อยากเอา motherfucker เอา กูเนี่ย motherfucker นี่จะตาย เข้ามาดิอ้าว
โอ้ย จ้า เอ้ยอะไร
ทำอะไรไว้นะ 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 ได้ได้ จะไม่ได้อะไรไม่ตายนะ
อ่า
ลาการ
โอ้ย
เตรียมตัวเลย อืม ตายเลย
ไอ้น้อง
อะไรครับไม่เป็นไรครับพี่อะไรวะ
จะหนีไปไหนแล้วอ้า
เออไม่ดีเว้ย
โอ้ย
อืม
ไอ้น้อง
อะไรอะไรน้องไอ้หนาวใครน้อง
ไอ้น้อง
ลาการ หาใครไม่รู้ไปแล้ว
จะหนีไปไหนน้องเป้าหมายชัดเจนไอ้น้อง
อ้าว
เป้าหมายชัดเจนไอ้น้อง เออ
ก็ต้องไปอยู่กับคนหมู่เยอะ อ้าว
ไอ้น้อง
แล้วก็โดนเลย
อยู่เยอะเหรอไม่รอดหรอกไอ้น้อง
ไอ้นะโอ้โห
ละ
ตาย โอ้โหหัวทิ่มเลยเวน
อื
ไม่เห็นเจ็บเลย
มได้เวลา
ไม่เห็นเจ็บเลย <laughs> ไม่แล้วเหรอวะ
เก็บไว้ให้พี่ชายเสมอ
เออ
ถึงแม้จะได้มาแล้วก็เถอะ
ได้เลยนะสมอ สมอเสมอ เอ้ากูโดนเหรอ
ไอ้น้อง ไอ้น้อง เขาตัวพอดี นี่ไงล่ะ จะลุกขึ้นมาใช้ skill ไอ้น้อง เหล่าจู